ข่าวไอทีบ้านสวนข่าวที่ 5 ครับ Google เปิดตัว Imagen 2.0 นะฮะเป็น AI สร้างภาพเคลื่อนไหว แล้วก็สร้างภาพนิ่ง จุดเด่นคือมีฟีเจอร์ใหม่ สามารถแก้ไขภาพเฉพาะส่วนได้ คุณกำลังชมข่าวไอทีบ้านสวนนะฮะโดยผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีหัวไม่ตั้ง แต่งตัวตามสบายใส่กางเกงช้างอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่บ้านพ่อตาแม่ยาย <laughs> นะฮะบรรยากาศสบายๆอ่านข่าวนะฮะเพราะว่าเราทำข่าวทุกวันเราเลยต้องอยู่ที่ไหนก็ถ่ายได้นะฮะบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้หลายคนชอบนะฮะไอทีบ้านสวน นะฮะใส่ดู keyword นี้ให้ดีนะฮะ อ่ะมาเนื้อข่าวนะฮะ Google ครับได้ทำการอัปเดต โมเดลปัญญาประดิษฐ์สร้างภาพหรือที่เรียกว่า Image Generator ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้คือ Imagen นะครับหรือผมไม่แน่ใจ บางคนจะเรียก Imagen หรือเปล่านะครับแต่ผมเรียก Imagen แล้วกันเวอร์ชัน 2.0 แล้วครับ ฟีเจอร์สำคัญของ Imagen เวอร์ชัน 2.0 ตัวนี้คือสามารถสร้างภาพเคลื่อนไหวได้โอ้อันนี้มาแข่งกับ Sora เพราะว่า OpenAI ก็เปิด Sora มาเนาะ Stable Diffusion ก็มี Stable Audio มี Stable Video หลายๆตัวก็เริ่มหันมาสร้างวิดีโอมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ AI สร้างภาพนิ่งเนี่ยธรรมดาละนะฮะไม่ค่อยโดดเด่นละนะครับต้องสร้างวิดีโอได้นะครับ ส่วนเรื่องของการสร้างภาพนิ่ง Imagen ก็ยังทำได้เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีฟีเจอร์ในเรื่องของการแก้ไขภาพนะฮะ ผมว่าตอนนี้ AI หลายๆตัวเนี่ยจะต้องมาในเรื่องของ การจดจำ last memory นะครับ คือเมื่อก่อนเราพร้อม แล้วก็ให้มันทำภาพออกมา ถ้ามีรายละเอียดที่เราไม่ต้องการหรือเราอยากจะแก้ไขหรือเราอยากจะได้แบบอื่น เราก็ต้องพร้อมใหม่แล้วก็ให้เขาสร้างภาพขึ้นมาใหม่ นี่อันนี้น้องนลินมานี่น้องนลินหันหน้าไปทางนี้สวัสดีสวัสดีกล้องนี้ก่อนสวัสดีคุณผู้ชมกันเลย สวัสดีกันค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้น้องนลินค่ะ เป็นหลานพี่หลามค่ะบอกสิ
ลาพี่หลามค่ะ
หลานพี่หลามค่ะอย่าไปเดินตรงนั้นเดี๋ยวไปเตะกล้องลุงไปทางโน้นได้ไหมไปทางโน้นไปปิดประตูด้วยเนี่ยแอร์ออกแล้วลูกไปแล้ว <laughs> ไปถ่ายอยู่หลานมานะถึงไหนล่ะ นะฮะ ก็คือ เวลาเราจะเริ่มต้นใหม่เราก็ต้องมาพร้อมใหม่หมดใช่ไหมฮะทีนี้ สิ่งที่ AI รุ่นใหม่ๆควรมีเนี่ยนะฮะคือ AI ควรจะมีสิ่งที่เรียกว่า last memory นะครับ last memory คือการที่เราจำพร้อมเดิมมันจำพร้อมเดิมมันจำเรื่องเดิมที่เราคุยกันได้นะฮะ แล้ว เด็กก็มาบังกล้องถอยหลังมาลูกมันบังกล้องมานี่มาอยู่ตรงนี้มากระโดดตรงนี้เนี่ยกระโดดตรงนี้ได้ตรงนี้กระโดดได้นะฮะ แล้วมัน AI มันจะต้องจำ prompt เดิมของเราได้นะฮะว่าเราคุยกันอะไรกันไว้ แล้วก็แก้ไขภาพเดิมว่าเอ้ยภาพเดิมเมื่อกี้เนี่ยขอเปลี่ยนเป็นอันนี้นิดนึงเปลี่ยน background เปลี่ยน object ตัวใหญ่สมมุติวาดภาพคนก็คนหันซ้ายเป็นขวาอะไรเงี้ยมันควรจะแก้ไข edit นี้ได้ ซึ่งไอ้ Imagen 2.0 ตัวนี้แหละครับทำได้ครับ มันสามารถทำ detail เล็กๆ น้อยๆ แก้ไขจากภาพเดิมได้ นั่นคือมี last memory นั่นเองนะครับ นอกจากนี้มันยังสามารถทำ text to live image ได้ ซึ่งตอนนี้ก็คือทำวิดีโอ ตอนนี้มันยังจำกัดการทำวิดีโออยู่ได้ที่ความละเอียดไม่มากนะครับ 360คูณ640 พิกเซลนะครับนะฮะ ได้ 4 วินาทีเองเหรอ โอ้โห น่าจะเป็นเวอร์ชันฟรีมั้งทำได้ 4 วินาที <laughs> คนอื่นเขาทำกันได้ 4-5 นาทีกันไปแล้ว 3 นาทีไปแล้วนะฮะ เออ นะฮะ ซึ่งไอ้เวอร์ชันการแก้ไขรายละเอียดในภาพเล็กๆ น้อยๆ โดยยังคงภาพเดิมอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า in painting กับ out painting out painting ก็คือเราอยากได้อะไรนอกเหนือจากภาพนั้น ขอบเขตรอบนอก เราเติมเข้าไปต่อจากภาพเดิมได้นะฮะ ไม่ใช่ว่าขยายความใหญ่ของภาพแล้วให้มันเติมเอง auto แต่เราใส่ prompt เข้าไปได้ด้วยนะฮะ เรียกว่า out painting โดยทั้งหมดนี้ Google เน้นเรื่องหนึ่งเลย บอกว่า ภาพที่ Imagen สร้างขึ้นมานะครับ จะต้องถูกฝังข้อมูลที่เรียกว่า Synth ID Synth ID เนี่ยมันจะเป็น Metadata ชนิดหนึ่งที่คอยบ่งบอกว่าภาพนั้นน่ะถูกสร้างโดย AI เพื่อไม่ให้คนเข้าใจผิดนะฮะนี่เป็นไงใครลองไม่รู้ใครเป็น Google Developer ไม่รู้ใช้ได้ทุกคนนะครับ ในเนื้อข่าวนี้ยังไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับ ว่า Imagen นี่ตอนนี้เป็น beta หรือว่าใช้ได้ทุกคนหรือยัง ใครใช้ได้แล้วลองดูหน่อยนะฮะ ใช้ได้ไม่ได้ยังไงก็ว่ากันนะฮะข่าวบ้านสวนในล้ำหน้าโชว์จะจบแค่นี้ผมถ่ายไป 5 ข่าวพอนะครับ แล้วก็ได้นี่แดนเซอร์คนใหม่ น้องนลิน <laughs> น่ารักไหมด่าน <laughs> bye bye คุณผู้ชมที่ bye bye นลินเองค่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ บอกสิ <laughs> bye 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 ก่อนจบข่าวนะครับ อยากบอกว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์ในบ้านของคุณนะครับ สามารถฝากทิ้งกับไปรษณีย์ไทยได้นะครับ เขามีเป็นโครงการเลย นั่นก็คือฝากทิ้ง e-waste กับพี่ไปรษณีย์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ขั้นตอนการฝากทิ้งก็ทำได้ง่าย ๆเลยนะครับ คุณเตรียม e-waste ที่คุณจะทิ้งให้พร้อมนะครับนำใส่กล่องแล้วก็เขียนหน้ากล่องว่าฝากทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เมื่อบุรุษไปรษณีย์มาส่งจดหมายหรือพัสดุแถวๆบ้านคุณนะครับ คุณสามารถโบกมือเรียกเขา แล้วก็ฝากกล่องนี้ให้เขาเอาไปทิ้งได้เลย และยังสามารถเอาไปทิ้งได้ที่ศูนย์บริการ AIS Shop ผ่านแอป E-Waste Plus นะครับ หรือจุดอื่น ๆ ที่มีพันธมิตรร่วมมือกันอีกมากมายนะครับ กว่า 2,500 แห่งทั่วประเทศนะครับ เช็คสาขาได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ
ล้ำหน้าโชว์